ดราม่าไม่จบจนทิพย์จับโป๊ะอีกน้องสอบติดหมอ เอฟของในเพจดังรัวๆอีกมุมนะครับห่วงน้องต้องเจออะไรหลังเข้าปีหนึ่งไม่จบดราม่าครับงานนี้แฮชแท็กจนทิพย์ชาวเน็ตนะครับยังตามไปจับโป๊ะน้องที่สอบติดหมอ ซี เอฟ ของในเพจขายของออนไลน์ชื่อดังของพิมรี่พายจนกลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันอีกจากกรณีของน้องโวลต์ครับเด็กเรียนเก่งขยันแต่ยากจนจากจังหวัดกาฬสินธุ์สอบติดคณะแพทยศาสตร์มีผู้เห็นใจช่วยบริจาคเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้น้องยอดช่วยเหลือนั้นครับเกือบสี่ล้านบาทก่อนกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลพร้อมมีการโพสต์ว่าจนไม่จริงใช้ของแพงจนเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาพร้อมกับได้ติดแฮชแท็กจนทิพย์ขึ้นอันดับหนึ่งใน ทวิตเตอร์ โดยล่าสุดนั้นครอบครัวของน้องและตัวน้องเองนะครับก็ออกมาตอบประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลแล้วแต่ชาวเน็ตนั้นก็ยังตามจับโป๊ะแบบไม่จบโดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับได้โพสต์รูปและข้อความระบุถึงสาวที่กำลังเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ณขณะนั้นจนจริงหรือโดยมีข้อความการแคป Facebook ของน้องไปเอฟสินค้าแบบรัวๆจากเพจขายของออนไลน์ชื่อดังของพิมรี่พายจนกลายมาเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาอีกชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางก็บอกมีหลักฐานอื่นๆเข้ามาแชร์เป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องกับกระแสดราม่าจนทิพย์จนจริงหรือไม่เอาเงินจากไหนมาเอฟของรัวๆบางก็ห่วงน้องว่าจะอยู่อย่างไรปีหนึ่งต้องไปเจออะไรบ้างต้องบอกว่าดราม่าไม่จบง่ายๆครับกับจนทิพย์จริงหรืออีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ